สำหรับนักวางแผนการจัดการภัยพิบัติเพื่อพัฒนาชุมชนและเมืองนะคะจะต้องมีทักษะในการวางแผนนะคะวางแผนในอนาคตร่วมกับชุมชนเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปคุยกับชุมชนนะคะวางแผนให้ชุมชนเห็นว่าความเสี่ยงของเขาคืออะไรนะคะปัญหาของเขาคืออะไรความเปราะบางของเขาคืออะไรนะคะตรงนี้เนี่ยต้องใช้การพูดคุยนะคะต้องลงไปสำรวจข้อมูลร่วมกันเพราะฉะนั้นเป็นงานที่ต้องทำงานกับชุมชนในขณะเดียวกันก็จะต้องทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเมืองนั้นมีความเสี่ยงอย่างไรจะรับมืออย่างไรมีเครื่องมือในการรองรับความเสี่ยงระดับบนระดับล่างอย่างไรนะคะเพื่อ ในเมืองปลอดภัยชุมชนก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็หน้าที่ของนักจัดการภัยพิบัติอีกอันหนึ่งคือประสานให้สองส่วนนี้เข้ามาทำงานด้วยกันชุมชนเองพึ่งตัวเองได้แต่หน่วยงานเองก็จะต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือชุมชนเนี่ยค่ะนักจัดการภัยพิบัติหรือว่านักวางแผนเนี่ยจะต้องเป็นคนประสานให้ข้อมูลแล้วก็เป็นคนที่ช่วยผลักดันให้เกิดการมีส่วนร่วมรวมถึงแผนในอนาคตที่จะเกิดขึ้นร่วมกันค่ะ สิ่งที่ท้าทายที่สุดเวลาไปทำงานกับชุมชนนะคะก็คือ 1 จะให้เขาเข้าใจได้ยังไงว่าจะต้องจัดการภัยพิบัตินะต้องเตรียมความพร้อมนะคะและอันที่2ก็คือว่าจะให้เขามาร่วมมือกับเราได้ยังไงนะคะสองส่วนนี้สำคัญมาก1ต้องเข้าใจก่อนนะคะหลังจากเขาเข้าใจแล้วเขาถึงจะลงมือปฏิบัตินะคะการทำงานในแผนเนี่ยเรามีแผนอย่างเดียวจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยถ้าเขาไม่ได้เข้าใจในตัวแผนและเขาไม่ได้ร่วมมือทำงานกับเราจริงๆค่ะเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้ท้าทายมากเวลาไปทำงานนะคะต้องใช้ เทคนิควิธีการแล้วก็ใช้ความต่อเนื่องในการทำงานค่อนข้างมากค่ะ การจัดการภัยพิบัติเนี่ยทำงานเป็นวงจรเพราะฉะนั้นตั้งแต่การเตรียมความพร้อมการเผชิญเหตุการฟื้นฟูแล้วก็การป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยค่ะใน4ขั้นตอนนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมากยกตัวอย่างเช่นอันแรกเนี่ยการเตรียมความพร้อมใครบ้างที่จะต้องมีความพร้อมนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุมชนในพื้นที่นะคะหน่วยแพทย์พยาบาลทั้งหมดเนี่ยค่ะเราจะต้องไปพูดคุยนะคะแลกเปลี่ยนข้อมูลประสานงานกันเพื่อให้มั่นใจว่าจะมีความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติ พอขั้นตอนต่อมาเกิดภัยมีการเผชิญเหตุเราควรจะต้องส่งข้อมูลให้ใครส่งความช่วยเหลือให้ใครใครควรที่จะเข้าไปอยู่ในขั้นตอนไหนและอยู่ในพื้นที่เผชิญเหตุจะต้องมีข้อมูลอะไรงานเหล่านี้จะต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยการแพทย์นะคะหรือว่าทีมที่กู้ภัยนะคะสำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีทั้งนักกู้ภัยที่เป็นอาชีพเป็นอาสาสมัครรวมถึงกองกำลังจากกองทัพนะคะที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะรวมถึงการฟื้นฟูก็เช่นกันเราก็จะมีคนกลุ่มนี้ที่เข้าไปช่วยในการฟื้นฟูรวมถึงชุมชนเองก็ต้องช่วยเหลือตนเองด้วยในการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นเป็นการทำงานร่วมกันนะคะสุดท้ายขั้นตอนที่เกี่ยวกับการป้องกันและลดผลกระทบส่วนนี้เนี่ยอาจจะเป็นการป้องกันที่เป็นเชิงโครงสร้างนะคะเราก็อาจจะต้องอาศัยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ต่างๆในการทำโครงสร้างในการป้องกันและอีกส่วนหนึ่งคือการป้องกันที่เป็นเชิงไม่ใช่โครงสร้างนโยบายกฎหมายแผนนักวางแผนหรือชุมชนทั้งหมดนี้อยู่ในวงจรการจัดการภัยพิบัติทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแทบจะบอกว่าเราใช้งานความสหศาสตร์เข้ามาร่วมกันทั้งหมดค่ะ สำหรับนักวางแผนนะคะนักจัดการภัยพิบัติ อย่างน้อยๆเลยต้องมีความสามารถในการประสานงานนะคะมีบุคลิกที่ช่วยก่อให้เกิดการประสานงานกับคนอื่นได้นะคะสร้างการมีส่วนร่วมได้ ทำงานยังไงแล้วได้รับความร่วมมือจากคนที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ก่อให้เกิดศัตรูแต่เป็นงานให้ก่อให้เกิดเครือข่ายไม่แย่งงานกันทำแต่เป็นการประสานงานเพราะว่าทุกคนมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญจะทำยังไงให้ทุกคนใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองมารวมกันเพื่อแก้ไขปัญหาได้อันนี้เป็นทักษะของคนที่ต้องประสานงานตรงกลางอย่างนักจัดการภัยพิบัติจริงๆค่ะ